หลังจากรับตู้แหลมฉบังสยามคอมนะครับ ออกมายังไม่ได้พ้นชลบุรีเลยผมก็ง่วงทันทีนะครับ แล้วก็อีกอย่างวางแผนไว้นะครับ ขึ้นเขาปักให้เพื่อนๆรับชมในเวลาเช้าน่าจะดีกว่านะครับ ก็เลยนอนที่ปั๊ม นอนประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งนะครับ หรือตีหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้ละตื่นอยู่ประมาณตี 4นะครับ แล้วก็วิ่งออกมานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมุ่งหน้าอยู่ปราจีนแล้วก็จะมุ่งหน้าสู่ อำเภอ ปักธงชัยเราก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรับชมเลย
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักรถก่อนที่จะขึ้นเขาก็จะมีป้ายบอกว่าขึ้นเขาลงเขาเป็นระยะทางยาว 6 กิโลแล้วก็จะมีที่ให้รถบรรทุกจอดนอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาปักนะครับเราก็จอดตรงที่เป็นเวิ้งเวิ้งแบบนี้นะปลอดภัยอยู่นะ เราก็กำลังจะขึ้นเขาปักนะครับก็จอดทำธุระนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเมื่อกี้ก็ลอดผ่านอุโมงค์มาแล้วเดี๋ยวเราไปย้อนดูตอนรับตู้ก่อนไป แค่นี้ก็รับตู้ที่สยามคอมนะตรงท่าเรือข้างๆเคอรี่สยามซีพรนะสยามคอมก็อยู่ในจังหวัดชลบุรีแหลมฉบังนะครับเรามาด้วยกันกับเจ้าปอนนี้เจ้าปอนกำลังจะยกตู้นะมากัน2คันนะครับ2ตู้ด่วนแค่ไหนไม่รู้นะครับลูกค้าบอกว่าต้องขึ้นตู้ก่อนเที่ยงคืนไม่ฉะนั้นแล้วจะโดนค่าเลนค่าเดมหลายพันเลยทีเดียวเชียวก็วิ่งจากกรุงเทพนะครับคืนตู้กันเสร็จ 3-4 ทุ่มก็วิ่งตาลีตาเหลือกเลยนะครับตอนนี้เจ้าปอนได้ตู้แล้วผมก็กำลังเลื่อนมาหาตำแหน่งตู้ของตัวเองนะครับที่สยามคอมนี้จอดอยู่เฉยๆ CY บอกจอดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับทางรถชิปเตอร์เขาจะดูตำแหน่งแล้วก็ยกตู้ให้เราเองได้ตู้แล้วเจ้าปอนก็ไม่รีรอช้านะครับไปแล้วนะครับ GX 360อะไรจะมาสู้240มันจะตามทันไหมเนี่ยนะครับแล้วก็ ยื่นทำใบ ER ขาออกเสร็จแล้วนะครับก็จะเดินทางกันยาวๆไปเลยหนองคาย สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆนะครับตอนนี้เราอยู่ตรง จุดพักรถของ ก่อนขึ้นเขาปักนะครับแต่เราเลยมาแล้วเลยจุดพักรถไกลๆนู่นนะเป็นจุดพักรถบรรทุกนะครับก่อนขึ้นเขาปัก นะครับตอนนี้เราก็จอดทำธุระนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเขียนป้ายไว้ว่าประกาศกรมทางหลวงอะไรมาตรา เขาบอกว่าอะไรวะ ห้ามมีผู้ใดทิ้งขยะมูลฝอยนะครับ แขวงทางหลวงปราจีนนะครับแขวงทางหลวงปราจีนสำนักงานทางหลวงที่10วงเล็บนครราชสีมานะครับตอนนี้ก็จะเป็นทางที่จะขึ้นไป ตรงเขาปักนะครับอันนี้พี่รถน้ำมันเขาจอด อะไรแกล่วงไม่รู้ จะเป็นทางระยะทางขึ้นเขาปักแล้วนะครับน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าใช่จุดเริ่มต้นขึ้นเขาปักไหมนะ
Wow.
แล้วก็พอดีผมเห็นป้ายบอกว่าขึ้นเขา ช่วงระยะขึ้นเขา6กิโล7กิโลยาวๆอะไรเงี้ย แต่มันประมาณอีก64กิโลเมตรนะครับถึงจะถึง ปักธงชัยนครราชสีมาตอนนี้ยังอยู่ที่ปราจีนนะครับจะเป็นจุด ที่จะขึ้นเขาโอ้โหบรรยากาศอากาศดีมากเลยตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ ตั้งใจที่จะ เปิดคลิปหาป้ายเหมาะๆเปิดคลิป <laughs> หาไม่ได้จอดไม่ได้ตรงอุโมงค์มันจอดไม่ได้ ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ได้ยินเสียงบ่
ได้ยินฝามันตกลงมาไง
ผมก็เห็นอยู่อันนั้นมัน
เออ เสียงมันดังครุ่ง ดีแล้วยางอะไรไม่กิ้งลงนะ
นะครับก่อนจะขึ้นนะครับก็จอดเช็ครถเช็คอินกันนิดนึงนะครับว่า อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดคลิปให้เพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นทางมาจากปราจีนตอนนี้เราก็ยังอยู่ในปราจีนทางมาจากที่เรามาจากแหลมฉบังท่าเรือแหลมฉบังอะไรพวกนี้ก็จะทุกคนจะวิ่งผ่านเขาปักที่จะไปนครราชสีมาหรือผมจะไปหนองคายก็จะต้องวิ่งผ่านเส้นนี้มานะครับ ก่อนที่จะขึ้นเขาอ่ะมันจะมีจุดพักรถอยู่นะครับรถบรรทุกเขาก็จะเบี่ยงเส้นขนานมีป้ายบอกชัดเจนว่า จุดพักของรถบรรทุกนะครับเผื่อใครจะง่วงอะไรอย่างเงี้ยก็จะจอดนอนก่อนก็จะยังไม่ต้องขึ้นนะครับ เราก็เลยมาแล้วตรงนั้นอ่ะเราไม่ได้เข้าผมอ่ะ รับตู้ มาเมื่อคืนนะครับก่อนเที่ยงคืนประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วผมคิดว่าถ้ามาเขาปักผมน่าจะง่วงอยู่แถวเขาปักแล้วผมอยากได้บรรยากาศตอน ขึ้นเขาลงเขาตอนเช้านะครับผมก็เลยตั้งใจ นอนนะครับแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกตี 3นะครับนอนอยู่แถวแถวชลบุรีนั่นแหละแล้วก็ตื่นมาตอนนี้ก็อยู่ที่ปราจีนบุรีก่อนที่จะขึ้นเขาปักไปรับชมการขึ้นเขากันเลย จะตะโกนทำไม <laughs> พูดคนเดียวตะโกน ไป
ขับรถมานานแล้ว
ยัง
พักสักหน่อยดีไหมคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นเขาแล้วนะครับเท่ากับเราจอด ตั้งใจถ่ายคลิปตรงนี้ก็ไม่มีจังหวะส่งแล้ว ช่วงเนี้ยช่วงขึ้นเขาลงเขาหรือเป็นช่วงอุทยานอะไรต่างๆที่มีสัตว์ป่าหรืออะไรพวกเนี้ย สังเกตเลยนะครับเขาจะห้ามใช้เสียงสัญญาณแต่แม้กระทั่งอุโมงค์ที่เราเพิ่งผ่านมาเขาก็ห้ามใช้เสียงสัญญาณแต่นะครับ วันนี้เรามากับตู้ประมาณ10 ตันรวมตู้นะ10 ตันนะครับเรามาแล้วก็เป็นการขึ้นเขาปักครั้งแรกนะครับของเจ้า FTR เดี๋ยวถ้าเจอจังหวะช่วงแบบ ชันๆเสียงดังๆเดี๋ยวผมจะลองเปิดกระจกให้เพื่อนฟังเสียงอีกสักหน่อยนะครับ มันก็น่าจะเป็นช่วงขึ้นช่วงลงไหม ผมเข้าใจว่าฝั่งปราจีนขึ้นเขาปักเนี่ยมันเป็นช่วงขึ้น ถูกไหมเพื่อนๆคอมเมนต์ทีผมก็มาที่นี่น่าจะเป็นครั้งที่2นะครับครั้งแรกก็มากับเจ้า36นะครับคันที่เจ้าปอนขับนะครับ คันเก่าเรานะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งนั้นมาตู้ก็ประมาณ20ตันนะ ครั้งนี้มาก็ ตู้10ตันนะครับกับเจ้า FTR 6ล้อของเรา โอ้โหเสียงอื้อเลย <laughs> มันมีที่กั้นเสียงซ้ายขวานี่เสียงอื้อเลยนะ เสียงอย่างอื้อเลย ขึ้นอยู่ที่เกียร์3นะเพื่อนๆตอนนี้ขึ้นอยู่ที่เกียร์3วัดรอบอยู่ที่ประมาณ16-17วัดรอบนะครับความเร็วอยู่ที่ ประมาณ25กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เขาก็ตีเส้นทึบไว้นะครับว่า เหมือนคล้ายๆว่ารถหนักรถบรรทุกพวกเนี้ยเขาก็จะให้ขึ้นทางซ้ายเลนซ้ายนะครับส่วนเลน2 3นั่นก็อาจจะให้รถเล็กเขาวิ่งเร็วๆแซงขึ้นไปหรือรถบรรทุกเปล่าที่เขาแซงขึ้นไปนะครับอย่างเราก็เท่าตีเส้นทึบอย่างเงี้ยด้วยความเข้าใจของผมเราก็ต้องค่อยๆขึ้นอยู่เลนนี้นะครับจริงๆการขึ้นเขานะครับค่อยๆขึ้นนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะขึ้นหรอกตอนลงก็ควรค่อยๆลงเหมือนกันนะครับจะมีรถสวนเรามาเขาก็ค่อยๆลงถ้าของหนักนะครับเพราะว่ามันก็จะมีผลกับการเบรกอยู่ไหมหรือไม่อยู่หรือจานเบรกร้อนกระทะร้อนอะไรเงี้ยนะถ้ารถเราบรรทุกหนักนะครับ เนี่ยมันเกียร์3แล้วมันอื้อแล้วมันเหมือนมันจะหมดเนินแล้วจะใส่4ต่อก็โอ้โหทางไม่ดี
คันเร่งมากไปนะคะ
ต่อ3ต่อนะครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ยัง3ไปได้เรื่อยๆนะครับ มันจะมีป้ายบอกทางนะครับว่า ขึ้นทางลาดชันขายาว4กิโลนะครับตรงนี้เราจะขึ้น ลาดชันยาว4กิโลนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีป้ายบอกอยู่ แต่พี่ๆเขาก็ถ้ารถเปล่าเขาก็รถเบาเขาก็ลงเร็วหน่อยรถหนักก็ค่อยๆลงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เราขึ้นอยู่ประมาณ6โมงนะครับ6โมงหน่อยๆ นะครับ ภาพบรรยากาศกำลังสวยเลยนะเพื่อนๆ อุ้ยอะไรวะนะ ตู้เขาวางตรงกลาง เสียดายอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ทางตรงเนี้ยมันไม่ดีไง
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
มันจะมีช่วงซ่อมถนนนะมันเสีย อะไรวะ เสียรอบต้องถอนคันเร่งอ่ะ ซ้ายมือผมมองไปก็จะเป็นภูเขาเหมือนเป็นแบบเหมือนหุ้มเหวลงไปนะครับ ส่วนขวามือนี่ก็จะเป็นเขาแบบที่เขามีการระเบิดหรือการตัดเพื่อที่จะแบ่งทำเป็นถนนให้รถวิ่งแบบนี้นะครับ ซึ่งมันมีเรื่องราวมากมายนะครับ กับเขาปักธงชัยเนี่ยนะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเรามาครั้งที่2นะครับ เป็นการขึ้นตอนกลางวัน เมื่อครั้งแรกผมมาขึ้นตอนกลางคืนนะครับ อีกประมาณ60กว่ากิโลนะครับ ก็จะเข้าในตัวเมืองของปักธงชัยนะครับ แล้วก็จะเป็น จังหวัดนครราชสีมา นี่ใคร โอ้ร่องรอยน่าจะเป็นร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ ใครอยู่แถวนี้แล้วใครทราบนะครับว่าระหว่างปราจีนกับนครราชสีมาร่องรอยเกิดอุบัติเหตุอันตรายเนาะ ทองก่อน ระหว่างปราจีนนะครับกับนครราชสีมาแล้วก็ช่วงขึ้นเขาปักเนี่ยเขาแบ่งกันตรงไหนนะครับเขาแบ่งจังหวัดกันตรงไหนใครทราบคอมเมนต์บอกผมทีนะผมอยากรู้จริงๆ ผมก็พยายามดูอยู่ว่าตรงนี้มันเป็นโคราชยังมันก็ยังไม่เป็นมันยังเป็นปราจีนนะผมเห็นป้ายมันบอกว่าปราจีนหมวดทางหลวงปราจีนนะครับ คันนี้ก็เป็นพี่ รถจีนนะครับรถการ์ดนะครับที่ น่าจะเป็น Double A ที่แซงเรามานะครับแกส่งขึ้นมาเต็มที่เลยนะครับตอนนี้ผมอยู่เกียร์3นะครับวัดรอบอยู่ที่ประมาณ 1,600 รอบนะครับแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ประมาณ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขออนุญาตแซงพี่เขาก็แล้วกันพี่เขาน่าจะหนักนะครับ พี่เขาน่าจะหนักนะครับ คือคนใหม่เนี่ย อันตรายนะครับคนใหม่เนี่ยถ้าไม่มีประสบการณ์ขึ้นเขาลงเขาผมบอกได้เลยว่าแม่งอันตรายมากสำหรับผมนะ ตอนที่ผมหัดขับใหม่ๆผมก็ยังไม่ได้ขึ้นเขาลงเขาอะไรที่มันชันๆหรือน่ากลัวมากมายนะครับ ผมถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเราที่แบบเราควรฝึกฝีมือในทางธรรมดาไปก่อนให้เราชำนาญรถชำนาญเส้นทางเอารถอยู่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาขึ้นเขาลงเขาสำหรับใครที่รับน้องใหม่หรือคนใหม่เข้าทำงานขับรถนะครับยังไงก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยจะให้เขาไปไหนก็ต้องดูด้วยว่าขึ้นเขาลงเขาไม่อันตรายไหมเพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยมันเป็นการบรรทุกน้ำหนักหลายๆสิบตันอะ อยู่ๆถ้าเป็นไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรเลยขึ้นเขาลงเขาถ้าส่วนตัวผมที่มีรถเป็นของตัวเองแล้วผมรู้สึกว่ามันอันตราย นะครับมันอันตรายเกินไปนะครับ ให้เขาซ้อมมือในการวิ่งทางธรรมดาก่อนอะไรอย่างนี้ก่อนให้เขาเก่งก่อนนะครับ ผมมีเรื่องเล่าจากน้องคนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ทำงานด้วยกันไม่บอกว่าใครกันแล้วกันนะครับที่อยู่ที่ทำงานด้วยกันนะเขาขับรถมาตอนที่เราคุยกันเนี่ยเขาขับรถมาประมาณ2ปีรถเทรลเลอร์นะครับประมาณ2ปีเขาวิ่งสายตู้นะครับเขาก็วิ่งเขามาหัดอยู่ที่กรุงเทพวิ่งกรุงเทพแล้วจังหวะเขาเนี่ยได้ขับแต่รถใหม่ๆนะครับได้ขับแต่รถใหม่ๆแล้วพอ เขาขึ้นเขาปักเนี่ยแหละ เขาก็ขึ้นแบบลงแบบเขาไม่กลัวอะไรเลยนะครับตู้ไม่หนักมาก ก็คือขึ้นหมดไม่ลงหมดไม่อะไรประมาณเนี้ยขึ้นแบบลงเร็วอะลงบางทียังจะเป็นร้อยด้วยนะ80 90ปล่อยลงเร็วๆเลยนะครับ ทีนี้ เขาก็ไปเล่าให้ผมฟังนะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไมลงใช้ความเร็วเยอะจังนะเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้เลยนะว่าต้องค่อยๆลงเขาก็ว่ารถใหม่เบรกอยู่อะไรอยู่เงี้ยก็ลงเร็วสมมติว่าของสัก10-20 ตันเนี่ยมันก็ทำให้รถมีน้ำหนักใช่ไหมเวลาลงแทบจะไม่ได้แตะคันเร่งเลยเขาก็ลงปกติเกียร์สูงนะครับลง พอเราทักเขาเขาก็จุกคิดขึ้นมาได้นะจุกคิด พูดถูกไหมวะ นึกคิดขึ้นมาได้ว่าโหมันอันตรายจริงๆนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาไม่ได้มีประสบการณ์ขึ้นเขาลงเขาหรือไม่มีอาจารย์ที่จะสอนเรื่องพวกนี้เขานะครับก็คือหลายๆคนก็อย่างผมก็สายดันทุลังมาหัดกันเองนะครับแต่เราก็ถือว่าดีได้มีโอกาสขึ้นวิ่งรถในทางธรรมดาก่อนนะครับอย่างไปสายตรงสายใต้เขาไม่ได้มีเขาอะไรมากมายก่อนนะครับแล้วพอเริ่มเก่งแล้วก็ อาจจะต้องขึ้นเขานู่นขึ้นเขานี่ก็ยังพอรับมือได้นะครับ ตอนนี้เราแซงรถจีนมาแล้ว รถ อะไรวะ Double A นะครับ ตอนนี้เราจะแซง UD แล้วนะครับกับความเร็วที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดรอบอยู่ประมาณ 1,600 รอบนึงนะ 1,600 รอบนะ ความเร็วอยู่ที่ 25 ซ้ายมือของเราที่มองดูน่าจะเป็น Hino Series 7นะครับ Hino Series 7นะครับ แซงแล้วนะครับพี่ ซ้ายมือข้างหน้าของเรานี่ก็จะเป็น เจ้า FXZ 360 นะครับกับน้ำแท้งเต็มๆระบบแบบนี้3เพลาแบบนี้น่าจะหนักนะครับวัตถุไวไฟนะครับค่อยๆขึ้นแล้วกันนะพี่ขอแซงก่อนนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นGXZ 360 นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงทางโค้งพอดีเลย แซงเสร็จแล้วก็จังหวะพ้นแล้วก็รีบเข้าเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีพี่ๆข้างหลังเขาแซงเราต่อนะครับ ฝั่งโน้นเขาก็จะเป็นช่วงลงเขามาจากโคราชนะครับเป็นช่วงลงเขามาจากโคราช มีป้ายบอกว่า ทางลาดเอียง 7% จังไหนวะ 7% 10% 7% ท่านกำลังอยู่ในพื้นที่มรดกโลกโปรดช่วยกันรักษาธรรมชาตินะครับ ข้างหน้าเราเจอพี่ๆกำลังคานขึ้นหลายคันเลยนะเพื่อนๆ กำลังเจอพี่ๆรถใหญ่22ล้อคานขึ้นหลายคันเลยนะครับขวามือผมก็จะมีรถกำลังตีขึ้นมานะครับผมรอจังหวะ ได้จังหวะโอกาสเมื่อไหร่ผมต้องเปลี่ยนเลนแซงนะเพราะว่าผมกำลังเล็กนะเครื่องเล็ก อยู่ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวชะงักนะครับ พี่วิกเตอร์344เขาก็จะเป็นตู้สั้นนะครับวิ่งส่งขนาดนี้ตู้เปล่า นะครับเป็นตู้เปล่าโอกาสได้แล้วนะครับโยกแซงเลยนะครับ ซ้ายมือเพื่อนๆก็จะเป็นเจ้า260ฮีโน่เดก้า ขึ้นประมาณนี้นะครับโอ้บรรยากาศช่วงนี้กำลัง ฝั่งขึ้นก็ขึ้นฝั่งลงก็ลงตัวนี้ก็จะเป็นวัตถุไวไฟ360นะครับขึ้นด้วยความระมัดระวังนะครับค่อยๆขึ้นไปนะครับ ฝั่งลงมานั้นฝั่งลงก็360นะครับ อาจจะเป็น6ล้อ พี่เขามองเหมือนรู้จักเราเลย เข้าซ้ายก่อนนะครับ แซงเสร็จแล้วก็เข้าซ้ายเลย แล้วก็จะมีรถน้ำมันอยู่ข้างหน้าผมอีกนะครับผมต้องแซงอีกนะ อย่างที่บอกนะครับขวามือก็จะเป็นร่องรอยการระเบิดหรือตัดถนนนะครับเพื่อที่จะสร้างถนนให้มันขยายเลนให้เราวิ่งขึ้นลงได้สะดวกสบายมากขึ้นก็จะประมาณนี้ซ้ายมือก็เท่าที่เห็นก็จะเป็นเหมือนไปรูปเหวลงอ่ะ เขาลงมาฝั่งนู้นเป็นไอ้นี่นะ ซีรีส์7นะครับลงมาฝั่งนั้นจะเป็นขาลงฝั่งเราจะเป็นขาขึ้นเพื่อนๆมองออกไหม อุ้ยตู้หนักค่อยๆลง ผมเกียร์3ยาวแล้วนะ ไม่กล้ายกคันเร่งแล้วไม่กล้าถอนเกียร์2นะเพราะ2มันรถอ่ะมันจะวิ่งช้าผมว่า3กับน้ำหนักประมาณนี้กำลังพอดีน้ำหนักประมาณนี้กำลังพอดีเกียร์3กำลังเซงสนุกยิ่งถ้าเป็นเกียร์ต่ำลงมันก็จะทำให้รถจะช้า เราวันนี้เราไปด้วยกัน2ตู้ผมลืมบอกนะครับ เมื่อที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อต้นคลิปผมไปกัน2ตู้นะครับของเจ้าปอนเนี่ยถ้ารวมตู้ น่าจะประมาณ15ตันของผมเนี่ยประมาณ10ตัน ฝั่งนู้นเขายึดไอ้นั่นไว้ทำไม นี่เขาจะตั้งไอ้แท่งพลาสติกไว้ทำไม แซงได้แล้วก็เข้าซ้ายเลยนะเพื่อนๆ ยังไม่ได้เสียจังหวะเท่าไหร่นะครับของเราตู้หนักนะเพื่อนๆตู้มีสินค้านะครับตู้หนักนะเพียงแต่ว่าเขาหนักไม่มากนะครับรวมตู้ประมาณ10ตันนะครับรวมตู้ประมาณ10ตันนะครับกับโซฟานะครับเราไปส่งที่หนองคายส่วนเจ้าบอลนั้นไปก็จะประมาณ15ตันรู้สึกว่าจะอยู่ด้านหน้าผมนะครับ รู้สึกจะอยู่ด้านหน้าผมผมบอกว่าถ้าง่วงให้นอนนอนปั๊มนะถ้าง่วงให้นอนปั๊มแต่ถ้ายังไม่ง่วงก็อัดให้ไปได้ไกลที่สุดผมเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าผมอัดมาผมจะมาถึงตรงนี้ประมาณตีหนึ่งตีสองเหมือนทุกครั้งนะครับแล้วผมจะเก็บบรรยากาศภาพให้เพื่อนๆไม่ได้ ผมก็เลย นอนปั๊มแล้วก็ตื่นมาตี 3หรือตี 4นั่นแหละก็มาถึงนี่ประมาณพอดีฝั่งนี้ก็จะเป็นก่อนลงนะครับก่อนลงก็จะมีที่จอดรถบรรทุกเหมือนกันนี่จะเป็นจุดพักรถบรรทุกเดี๋ยวนี้ดีนะครับ ผมพูดถูกไหมเฮ้ย จุดพักรถบรรทุกนั่นหรือมั้ง จุดพักอีก10 กิโลไปยันปั๊ม นี่นั่นก็จะเป็นจุดพักเหมือนกันแหละ จุดพักเหมือนกันครับ ก่อนลงเขาก็จะให้จุดพัก ยังอยู่ในเกียร์3นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเกียร์นะครับขึ้นกำลังมันเลยเสียงประมาณนี้กำลังกล่อมเลยนะเสียงกำลังกล่อมเลย กล่อมแบบให้ขับสนุกสนุกมีเสียงนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าถามผมว่ามันก็ยังดังมากเกินไปเนาะ มันจะทำอีกแบบหนึ่งได้ไหมแบบว่าทำท่อ แต่เราไม่ต้องยัดแป๊บแต่เราทะลวงมันจะดีกว่าไหมเฮ้ยตอนนี้เราทะลวงแล้วเรายัดแป๊บด้วย ถ้าผมไปเอาแป๊บออกมันจะเบากว่านี้แล้วเหมือนว่าเราจะได้ใช้พักจริงนะมันก็จะวนอยู่ในพักสักหน่อยอาจจะวิ่งดีกว่านี้ไหม ใครมีประสบการณ์เรื่องนี้บอกหน่อยแต่เท่าที่ผมเห็นก็คือ360น่ะเขาก็ปะใส่ปลายเขาก็ยัดแป๊บกันนะ ก็ไม่มีผลอะไรก็วิ่งดีเสียงดังนะครับแต่ว่าตัว24เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีคนทำไหมนะแล้วไม่ได้ศึกษาด้วย ก็ทำเลยเอาความเชื่อตัวเองก็จับยัดแป๊บเลย ทะลวงยัดแป๊บเลย หรือมีอีกแบบหนึ่งเพื่อนๆเคยสังเกตไหมไส้มอเตอร์ไซค์อ่ะ มันจะมีรูใช่ไหม สมัยก่อนจะมีไส้ลงไส้เลื่อนมีรูผมคิดอยู่ว่าจะเอาไอ้ตัวแป๊บที่ผมยัดอ่ะเอาออกมาเจาะไหมเพราะว่าเขายัดไปเฉยเขาไม่ได้เชื่อมนะเอามาเจาะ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  มันจะดีไหม ผมว่ามันจะดีนะ โอ้ยขึ้นเขาระยะหลายกิโลเลยเพื่อนหูแทบอื้อแล้วตอนนี้ โกโปรแล้วก็ร้อนแล้วนะครับ หูแทบอื้อยังไม่สุดนะยังไม่สุดนะ ไม่รู้ขึ้นกี่กิโลเนี่ยยังไม่สุด ถ้าสุดถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีด่านฝั่งขาลงมันจะมีด่านตำรวจที่เขาคอยตรวจก่อนลงนะลงมาลงเขาอะนะ โอ้ยเว็บแซง นะครับ นั่นน่ะด่านนั่นน่ะด่านแปลว่าสุดแล้ว แปลว่าสุดการขึ้นเขาที่ลาดชันแล้ว น่าจะสุดตรงนี้นะครับสุดตรงนี้ต่อไปก็จะเป็น มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเขาแบ่งกันตรงไหนไม่รู้นะ จุดตรวจสัตว์นะครับไม่เกี่ยวกับเรา นี่ไงจะเป็นเหมือนด่าน จะสุดเนินแล้วนะสุดเนินผมจะเปลี่ยนเกียร์แล้วนะ อ้าวสุดเนินแล้วนะจาก3ก็เป็น4นะครับ ยาวเลยทีนี้นะครับโอ้โห จุดสกัดซับซ้อนอะไรอ่านไม่ทันจุดสกัด ช่อง
คันเร่งมากไปนะคะ
ต่อไปก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นทางโค้งทางอะไรแล้วบรรยากาศแบบนี้นะผมว่าแม่งโคตร โคตรดีเลยแล้วผมมา ช่วงเช้านะโหไม่ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดเลยนะครับออกซิเจน จากต้นไม้นะโอ้ อากาศดีอากาศดี คนอยู่แถวนี้นี่คือแบบเหมือนเขาแบบ สุขภาพดีเนาะเฮ้ยมันเป็นลงเนินฝั่งนู้นเป็นขึ้นนิดนึงนะพี่รถเขาเป็นไรนะ ก็ยังมีเนินอยู่หน่อยๆนะครับแต่ว่ามันเนี่ยพี่เขาเป็นไรวะนะ เขาตั้งใจจอด เขาตั้งใจจอดไปเก็บอะไรไม่รู้ เขาไม่ได้เป็นไรเขาตั้งใจจอดอุ้ยจอดตรงทางลงนี่สิเลยนะ โอ้ตอนนี้จะเป็นลงเนี่ย
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ และเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย